สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม พามาชมรถดีๆนะครับ ช่วงนี้งานเกี่ยวจะน้อยนิดนึงนะครับผม จะเป็นช่วงหน้าทำนานะ มากันสองคันนะครับผม อยู่ที่นครเนื่องเขตนะครับ เป็นรถของเสี่ยนนท์นะฮะ เป็นสมคิดทั้งสองคันเลยนะครับ คันนี้จะเป็นคันใหม่นะ สไตล์เขาเลยครับสมคิด สวยๆเลยครับ ทรงรถเนี่ยจะไม่เหมือนใครเลยนะ เป็นเครื่อง P11C ครับ น่าจะเป็นเครื่อง ตัวของมันเร็วนะครับผม ดูจากฝานะ แวบๆ เสียงเปียเลยครับ มีเอาเป็ดมาไล่ทุ่งเลยนะครับ เอามากินวัชพืช กินพวกข้าวพวกหอยครับเป็ด ดีอย่างนะครับผม กินพวกหอยเชอรี่นะ แล้วก็ข้าวดีดครับ เสียงดีลั่นเลยครับ เสียงอย่างเครื่องแดวูฮะ แต่ผมก็ไม่รู้นะเครื่องอะไร สมคิดทั้งสองคันเลยนะครับผม ไปผ่ากลางฮะ เครื่องแดวูจริงๆด้วย สมคิดนี่เขาจะใช้เครื่องแดวูเยอะเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ลูกค้าสั่งนะ แต่เขาว่าเครื่องพวกนี้มันถูกฮะ มันก็ทนนะ แต่เคยได้ยินเขาบอกว่าบางทีแบบใช้พอพังไม่ต้องซ่อมมาทิ้งเลยเพราะเครื่องมันไม่แพงครับ ประมาณ360แรงม้านะครับถึง380แรงม้าฮะ เครื่องยนต์แต่ละตัวในเสียงก็แตกต่างกันเลยนะครับผม นี่ P11 ฮะ เสียงก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของแต่ละเครื่องครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่จะน่าจะต่อมาได้ไม่นานนะผม ส่วนมาก V11 เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น V11 เขามันเร็วนะครับผม แล้วก็มาแปลงเป็นปั๊มถ่ายนะ เครื่องมันจะอยู่ประมาณ380แรงม้านะครับ ตัวของมันเร็วฮะ มาครับยอมกันไม่ได้ฮะ ท่อคนละฝั่งเลยครับ แดวูฝั่งขวาฮะ P11 ฝั่งซ้ายครับ น่าจะเป็นเพราะเครื่องมันไม่เหมือนกันนะ แดวูท่อ ID เขาอยู่ข้างซ้ายนะครับผม P11 ท่อ ID อยู่ข้างขวาฮะ ไอเสียมันก็เลยสลับกันนะครับผม แล้วแต่การดีไซน์ของวิศวกรนะครับเครื่องยนต์แต่ละตัวฮะ แต่มาดูตอนนี้ก่อนครับบี้กันอยู่ฮะ แดวูนี่น่าจะแรงน่าดูครับ ไม่ธรรมดาฮะบี้ P11 เลย อย่าไปยอมกันนะ อ๋อ เขามีเป็ดนะฮะท่านผู้ชม เป็ดมันอยู่ในนี้ฮะ เต็มเลยครับเป็นร้อยตัวเลยฮะ แหมคล่องตัวจริงๆครับ เป็ดเต็มเลยฮะตอนนี้ โอ้โหเต็มเลย ค่อยๆไปครับ เดี๋ยวเหยียบน้องๆฮะ ดูครับย้ายไปอีกเกาะฮะ ปกติอยู่เกาะนี้ครับมี2เกาะครับพอรถตีดินมาตีฝั่งนี้ก็ย้ายกันมาครับ แค่ดูไปกันเป็นระเบียบน่าดูเลยอ่ะ มีหัวหน้านำด้วยฮะ เป็นแถวเลย เนี่ยดูเป็นแถวเลยฮะ อย่าแตกแถวเด็ดขาดครับ เป็นตัวเดิน12นะครับสเตอร์น่าจะ31ฟันนะครับผม ใบแท็กก็ใบแท็กสามเหลี่ยมนะ ปั๊มก็ไดกิน23ครับ ของสมคิดในช่วงล่างเขาจะค่อนข้างใหญ่นะครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับ โซนนี้ก็จะเป็น ข้าวนาปังนะครับผม แล้วแต่บางเจ้านะจะทำ3หรือ2รอบครับ บางนาน้ำไม่ท่วมนะครับเขาก็ทำ3หนนะ อย่างบางนาน้ำท่วม ลุ่มๆหน่อยพื้นที่ต่ำหน่อยก็2หนนะครับ โซนภาคกลางนะครับผมแถวนี้ เราให้น้องๆเดินไปก่อนครับ เหลือก่อนนู้นไว้ให้ฮะ หลังแดวูครับอาจจะมองไม่ออกนะเพราะฝาครอบเครื่องครอบอยู่ ไปปั่นกอเป็ดครับ คือตอนแรกเหลือไว้ให้เป็ดอะ เดินออกมานะแล้วค่อยไปปั่นเก็บทีหลังครับ เขาดีดมันเยอะนะครับ ถามป้าเจ้าของเป็ดเขาบอกว่าเจ้าของนาเขาตามให้มาลงนะครับผมให้เป็ดมากินพวกวัชพืชพวกข้าวดีดนะครับผม7,000 ตัวครับเป็ด 7,000 ตัวนะครับผม เยอะมากฮะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่รายได้ดีเหมือนกันนะครับผมเลี้ยงเป็ด ขายไข่ฮะ